หลังจากการมานะครับของ Black Panther Wakanda Forever นะครับ มันก็หมายความว่า MCU Phase 4 นะครับ ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราเนี่ยควรจะมาจัดอันดับ tier list หนัง MCU Phase 4 กันครับ ซึ่งผมขอพูดก่อนนะครับว่า tier list นะครับที่ผมจะจัดในวันนี้นะครับ เป็นตามความชอบของผมเองนะครับ ก็ไปกันเลยครับทุกคนสำหรับจัดอันดับ MCU Phase 4 ครับ อ่ะ tier list แรกครับ skip ครับ ซึ่งคือข้ามนะ มีหนัง 3 เรื่องนะครับ Eternals ครับ Love and Thunder และ Black Widow ครับ ผมพูดเลยครับว่าหนัง 3 เรื่องนี้นะครับ เป็นหนัง 3 เรื่องที่เขียนเรื่องราวได้ห่วยมากครับสำหรับผมนะ เขียนตัวละครก็ไม่น่าติดตามนะครับ เขียนเนื้อเรื่องให้ไม่มีความสมเหตุสมผลเลย ที่มันควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นนะครับใน Love and Thunder เนี่ย ผมพูดเลยครับว่า comedy ก็เยอะเกินไป มันทำให้ฉากดราม่าที่ความรู้สึกของตัวละครเนี่ย มันไม่สามารถส่งมาถึงคนดูได้เว้ย หรือว่าจะเป็นคำถามที่มีมากมายครับ เกี่ยวกับความสมเหตุสมผลของหนัง การที่มิโอเนียเนี่ยมันสามารถกลับมาก่อตัวได้ แล้วทำไมมันไม่กลับมาก่อตัวใน Infinity War หรือว่า Endgame วะ ถ้ามิโอเนียสามารถกลับมาก่อตัวได้ทำไมตอถึงต้องถอดสังขารตัวเองไปทำ Stormbreaker วะ เมื่อมิโอเนียสามารถประกอบรูปร่างตัวเองได้ขึ้นมาใหม่ หรือว่าจะเป็น Eternity ก็ตามครับทำไมไม่มีใครเคยคิดถึง Eternity เลยวะ คือตานอสก็อาจจะไปได้ Celestial Being ตัวอื่นก็สามารถไปได้ คนที่ถือไอ้ดาบมืดอะคนก่อนอะเขาก็สามารถไปได้ทำไมเขาไม่ไปกันวะทำไมตอไม่ไปทำไมโอดินไม่ไป คือมันเกิดคำถามขึ้นเว้ย และที่สำคัญเว้ยหนังอะคือเจไม่เห็นว่าไป Eternity ได้ผ่าน Bifrost ถูกไหม คือไอ้ Storm Hammer อะแล้วทำไมเจนไม่ใช้ Storm Hammer แล้วไป Eternity และบอกว่าให้กอแม่งตาย หนังมันก็จบแล้วเว้ย และจุดที่ใหญ่ที่สุดนะสำหรับผมนะ คือตอนจบเว้ย ไอ้ที่ตอนที่เด็กอะ7-8 ขวบอะสามารถสู้กับไอ้ Shadow Monster ได้ คือคุณใช้ตุ๊กตา ตุ๊กตานะ fucking teddy bear a teddy bear คือคุณเห็นไหมครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลเลยเว้ย และที่สำคัญนะเว้ย ตัวละครของตอเนี่ยคือเอามาเชือดเลยอะคือจากที่เขาปูตัวละครของตอมาโคตรดีแล้วอะเขาก็มาทำให้เป็นตัวตลกอะขนาดคนเล่นน่ะคริสเฮมสเวิร์ธครับ ก็มาพูดว่าไม่อยากกลับไปเล่นแล้วอะถ้าไม่มีอะไรใหม่สำหรับตัวละครเว้ย คือผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคิดอะไรอะกับการสร้างตัวละครของตอขึ้นมาเป็นแบบนี้เว้ย ก็จบไปกับ Love and Thunder นะ มา Eternals ครับ Eternals นะครับ ผมพูดเลยครับว่าหนังเรื่องนี้นะ พยายามพูดเกี่ยวกับอะไรที่เยอะเกินไปเว้ย คือหนังเนี่ยพยายามพูดเกี่ยวกับความรัก การแข่งขันกัน เพื่อน การหักหลังกัน หรือว่าสัจธรรมต่างๆศีลธรรมต่างๆ ปัญหาโลก ปัญหา Celestial แล้วก็ต้องปูเรื่องตัวละครอีก 7 8 9 ตัวละครอ่ะ คือคุณเห็นไหมครับว่าหนังอ่ะมันพยายามยัดอะไรเยอะแยะมากมายเข้ามาในหนังเรื่องนึงอ่ะ คุณมีเวลา 2 ชั่วโมงอ่ะ คุณไม่สามารถทำให้มันกระชับได้เว้ย เพราะทุกตัวละครอ่ะมันสำคัญต่อเรื่องราวเว้ย เพราะว่ามันคือ Eternals มันไม่มีทาง work เว้ย และสำหรับ Black Widow ครับ ผมพูดเลยครับว่าหนังเรื่องนี้นะ ปัญหาคล้ายๆ Love and Thunder เลย คือมันมีคำถามเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นทำไมฉากนี้ ทำไม Taskmaster ถึงไม่ฆ่านาทาชาไปวะ คือถ้ากูเป็น Taskmaster อะกูฆ่าไปละ เพราะกูรู้ว่าไอคนเนี้ยขัดขวางแผนการกูแน่นอนเว้ย คือกูต้องฆ่ามัน แล้วทำไมเขาไม่ฆ่าวะ กูไม่เข้าใจเว้ย และมันมีคำถามอื่นอีกนะ มันจะเป็นไอสิ่งที่คลายมนต์สะกดอะของพวกวิดีโออะเขาไปหามาได้ยังไง ใครเป็นคนทำและเขาสร้างมาได้ยังไง และที่สำคัญนะครับหนังเรื่องนี้นะ Taskmaster คือแบบ ไฮยาคือหนังเรื่องนี้นะ ผมพูดเลยครับว่าพยายามที่จะเป็น Winter Soldier มากเลยเว้ย แต่เขาไม่ได้ set up เนื้อเรื่องไม่ได้ set up ตัวละครไว้ก่อนเว้ย มันเลย fail มากครับ และที่สำคัญนะสำหรับทั้ง 3 เรื่องนี้นะ ปัญหาใหญ่สุดสำหรับผมนะ คือฉากแอคชั่นและ CG เว้ย คืออย่างลอยอะสำหรับผมนะ คือผมโอเคนะเว้ย ถ้าแบบเนื้อเรื่องไม่ต้องดีอะแต่อย่างน้อยนะครับฉากแอคชั่นดีกับ CG ดีอะผมยังโอเคให้ผ่านได้นะ ไม่ต้องเป็นผมอะเพื่อนผมอะที่ไม่ดูหนังเยอะเท่าผมอะที่ไม่เรียนภาพยนตร์อะก็ยังมองเห็นเลยครับว่าแม่งถ่ายบน green screen อะและเป็น CG ที่ทำได้ห่วยมากอะ skip จริงๆครับ หนัง 3 เรื่องนี้นะครับ อ่ะ มาต่อเนี่ยครับสลับ tier list ต่อไปนะครับไฮยาก็มีเรื่องนะครับ Doctor Strange ครับใน Multiverse of Madness นะครับ ผมพูดก่อนนะครับว่าหนังเรื่องนี้นะครับ ผมชอบการแสดงมากๆครับ นักแสดงดีมากครับไม่ว่าจะเป็น Elizabeth Olsen นะครับ ที่ผมชอบโคตรๆเลยเว้ย คือ the แบกของเรื่องเลยนะ และ Benedict Cumberbatch นะครับ ที่ก็เล่นดีเท่าๆกันนะครับ และพ่วงกับแซมไรมี่นะครับ ที่เขาใส่สไตล์ตัวเองเข้าไปในหนังนะครับ และการถ่ายภาพที่ผมชอบมากครับ แต่สุดท้ายครับหนังเรื่องนี้ครับปัญหาใหญ่สุดสำหรับผมนะครับ คือตัวละครของวันด้าครับ ที่ไม่สม่ำเสมอครับ หรือว่าไม่ consistent ครับ คือผมถามคนหน่อยครับว่า คือแบบมึงสามารถมองคนหนึ่งอะแม่งตายได้อะแล้วทำไมฉากต่อมาเนี่ย มึงต้องมาพยายามมาเป็นบัวขาวต่อยคนอื่นวะ คือผมไม่เข้าใจเว้ย คือหนังเรื่องนี้เนี่ยผมพูดเลยว่าแม่งควรจบภายใน5 นาทีอะคือวานด้าแม่งมีพลังเยอะมากอะคือสเกลพลังแม่งเยอะเกินไปเว้ย คือแบบฉากหนึ่งแม่งสามารถจ้องหน้าคนหนึ่งแม่งตายเลย แล้วอีกฉากต่อมาแม่งมาปล่อยพลังอะไรก็ไม่รู้พยายามมาต่อยคนอื่นอะคือสมมตินะวันด้าเจอ Doctor Strange แม่งจ้องหน้า ตายจบไฮยา คือมันไม่ make sense เลยเว้ยหนังเรื่องเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น Doctor Strange และวองอะคือใน Infinity War เว้ย มันมีไอ้ที่เขาสามารถสร้าง portal อะหรือว่าอุโมงค์อะคือมันสามารถตัดแขนคนอื่นได้ มันสามารถเอาคนเนี่ยวน loop ไปมาได้ มันสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ ผมงงว่าทำไมคุณไม่ใช้ skill นี้กับวันด้าวะ คือถ้าวันด้าปล่อยพลังมา มึงแค่สะท้อนพลังนี้กลับไป หรือว่ามึงสามารถเอาวันด้าเนี่ย drop ใส่ volcano หรือว่า drop ใส่แกนโลกที่อะไรก็ว่าไป คือผมพูดเลยครับว่าหนังเรื่องนี้อ่ะ คือแบบไม่มีเหตุผลเลยเว้ยสำหรับผมอ่ะ คือถ้าคุณดูอนิเมะหลายๆอนิเมะนะ ไม่ว่าจะเป็น Hunter x Hunter หรือว่า Attack on Titan นะ คือสเกลพลังอ่ะ มันสม่ำเสมอตลอดทั้งเรื่องเว้ย พอคุณดูอ่ะ มันจะไม่คิดว่า เอ้ย ฉากนี้คุณใช้พลังนี้ทำไมฉากนี้คุณไม่ใช้พลังนี้วะ และที่สำคัญที่สุดเว้ย ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับผมนะเว้ย คือชื่อเรื่องเว้ย Doctor Strange in the Multiverse of Madness Doctor Strange ยังไม่ใช่ตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้เลยเว้ย ตัวละครหลักของหนังนี้นะ คือวานด้าเว้ย มันควรจะเป็นวานด้าพยายามหาลูกตัวเองอะแล้วที่สำคัญนะ Multiverse of Madness Madness มึงไปแค่ 3-4 Universe มัน Madness ตรงไหนอะผมถามคุณหน่อย คือถ้าคุณไปดูไอ้ Everything Everywhere All at Once อะนั่นแหละคือ Madness เว้ย มันไปทุก Universe ที่มันมีอะมันทำให้หนังนี้ครับสำหรับผมนะไฮยาอ่ะ มาต่อที่อันดับต่อไปครับ โอเค โอเคนะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับ ก็มี Black Panther นะครับ Wakanda Forever นะครับ และ Shang-Chi Legend of the Ten Ring นะ ผมขอพูดถึง Black Panther นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ผมมีคำถามที่อยากเพิ่มเติมนะ เพราะว่าผมไปดูรอบที่ 2 นะ คืออย่างแรกนะคำถามแรกผมนะ คือไอเนมอร์เนี่ย แม่งรู้ได้ไงว่าไอริลลี่วิลเลียมเนี่ย เป็นคนทำไอเครื่องหาไวเบรเนียม คือมีชื่อเขาสลักไปบนในเครื่องหาไวเบรเนียมเหรอวะคำถามที่ 2 คือทำไมชูรี่ถึงอยากช่วยไอ้เด็กคนนี้เยอะขนาดนี้วะ คือสมมตินะ ถ้ามีคนนึงเนี่ยถือปืนมาจ่อหน้าพ่อแม่มึงอะแล้วสั่งมึงว่า เอ้ยมึงไปตามหาคนนี้ให้กูสิ เอามาส่งให้กูนะ คือถ้าเป็นกูอะคือกูตามหาให้ แล้วกูไม่แคร์เลยเว้ย กูยกให้มึงไปเลย เพราะว่ากูแคร์พ่อแม่กู ทำไมกูต้องแคร์คนที่กูไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตอะคือคุณเห็นไหมครับว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับผมอะที่ชูรี่อะมันควรที่จะไปแคร์เด็กคนหนึ่งที่เขาไม่เคยเจอในชีวิตอะคือเขาควรที่จะแคร์เขาควรที่จะให้ความสำคัญกับคนที่วากันดา คนที่เขารักมากกว่าไหมคือผมงงเว้ย อีกคำถามนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับผมนะครับเนมอร์มันรู้ได้ไงว่าวากันดามันมีอยู่จริง เพราะว่าวากันดานะครับมันมี force field หรือว่าการปิดพื้นที่ไม่ให้ใครเห็น แล้วเนมอร์มันรู้ได้ครับว่าวากันดามันอยู่ตรงนี้ มันไม่ควรเห็นดิ มันอยู่ใต้น้ำมึงจะรู้ได้ครับว่าวากันดามันอยู่ตรงนี้ แล้วคำถามสุดท้ายผมนะ ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่ใหญ่สุดนะสำหรับผมนะ คือไอ้เนมอร์เนี่ยมันฆ่าแม่ชูรี่ไป แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยชูรี่ให้อภัยบอกว่าเอ้ยหยุดการต่อสู้ละ สมมตินะเว้ย มีคนนึงเนี่ยมายิงหัวแม่มึงตายอ่ะ มึงจะให้อภัยแม่งไหมไฮยาคือปัญหาสำหรับผมนะครับ ตรงจุดตรงนี้เนี่ย คือการที่หนังเนี่ยมันมี twist หรือว่ามีการหักมุมที่ไอคิวมองเกอร์เนี่ยมาคุยกับชูรี่ถูกไหม และจุดตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ชูรี่เนี่ยเริ่มที่จะแค้นเนมอร์อยากล้างแค้นให้แม่ตัวเอง ซึ่งมันทำให้ชูรี่เนี่ยเริ่มเป็นคนที่แบบโกรธเป็นคนที่โกรธแค้นคนอื่น แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่ฆ่าเนมอร์ทำไม ผมเข้าใจนะที่เนื้อเรื่องเนี่ยหรือว่าพล็อตเนี่ยต้องไปต่อ เพราะว่าเนมอร์เนี่ยต้องไปอยู่ที่ Secret War อะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเราจะมาพูดถึงการเขียนเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนจบเนี่ย ผมว่าเขาเขียนได้ห่วยมากครับ เพราะว่า ตอนจบเนี่ยชูรี่เนี่ยมันควรที่จะฆ่าเนมอร์ไป เพื่อทำให้เขารู้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันมีผลที่ตามมา แต่สุดท้ายอ่ะอยู่ดีเขาก็เออกูให้อภัยมึง มึงฆ่าแม่กู แต่กูให้อภัยมึงจบ ซึ่งสำหรับผมอ่ะมันไม่ make sense เลยเว้ยการเปลี่ยนแปลงความคิดของชูรี่ตอนจบอ่ะจากตอนแรกเขากูอยากฆ่ามัน กูอยากล้างแค้นให้แม่กูอยู่ดี เออกูให้อภัยมึงจบ what the f สุดท้ายนะครับ ผมว่าหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ดีนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามีการสร้างดราม่าเรื่อง Chadwick Boseman เรื่อง Black Panther ตายไป หรือว่าจะเป็นฉากที่ชูรี่กลายเป็น Black Panther ผมโคตรชอบเลยฉากนั้น หรือว่าจะเป็นการตกแต่งทาโลคานขึ้นมาเป็น CGI หรือว่าจะเป็นการที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ผมว่า Ryan Coogler เนี่ยกำกับได้โคตรดีเลยเว้ยสำหรับผมนะ อ่ะ ก็มาต่อดีกว่าครับสำหรับหนังเรื่องต่อไปนะครับ Shang-Chi ครับ Shang-Chi นะ ผมพูดนะครับว่าผมโคตรชอบนะ คือผมชอบฉากแอคชั่นมากเลยเว้ย ผมพูดเลยครับว่าถ้าผมเป็นคนหนึ่งที่ดูแบบไม่ต้องคิดอะไรนะเว้ย ผมให้เรื่องนี้นะครับแบบ top เลยอะสำหรับผมนะ เพราะว่าผมพูดเลยครับว่าฉากแอคชั่นนะเขาทำได้ดีมากครับ เพราะว่าเขามีการผสมผสานนะครับ ระหว่างกังฟูแอคชั่นทำท่าแตกต่าง ผมพูดเลยครับว่าหนังนี้นะครับสนุกมากๆนะสำหรับผมนะ แต่สุดท้ายนะครับปัญหาของผมนะอยู่ที่การเขียนเรื่องราวนะครับให้กระชับและมีความโฟกัสครับ เขาพยายามยัดอะไรเยอะแยะมากเกินไปเว้ย อย่างเช่นนะ เขาพยายามยัดเรื่องครอบครัว เขาพยายามยัดเรื่องการที่ตัวเอกเนี่ยอยากไปทางเส้นทางตัวเอง หรือว่าการที่พ่อเขาเนี่ยอยากให้พระเอกเนี่ยเดินตามเส้นทางของครอบครัว หรือว่าสานต่อเจตนารมณ์ของพ่ออะไรประมาณนี้นะ หรือว่าจะเป็นการที่เรื่องเนี่ยพยายามเล่าถึงองค์กรเทนริง หรือว่าจะเป็นการที่หนังเนี่ยพยายามเล่าถึงดินแดนวิเศษแห่งหนึ่งที่มีมังกร มีสัตว์ประหลาด คือคุณเห็นไหมครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเว้ย ซึ่งผมคิดว่าถ้าหนังนี้นะ โฟกัสกับ dynamic นะ หรือว่าความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างแชงชีนะครับ และพ่อเขาเนี่ย ซึ่งในหนังเนี่ยมันมีนะเว้ย แต่เขาไม่ได้ขยี้ถึงสุดเว้ย ถ้าเขาขยี้และทำให้หนังเนี่ยมันโฟกัสกับความสัมพันธ์ระหว่างพระเอก และพ่อตลอดทั้งเรื่องเนี่ย ผมพูดเลยครับว่าหนังนี้นะ โคตรดีคือฟูโยเลยสำหรับผมนะอ่ะมาที่หนังเรื่องสุดท้ายครับ ที่ทุกคนรอคอยครับ Spider-Man No Way Home ครับ พูดได้คำเดียวครับว่าฟุยโย ผมโคตรชอบครับหนังเรื่องนี้นะแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าไอ้พี่มันดีอยู่แล้วเพราะมี Spider-Man 3 คน ผมพูดเลยครับว่าไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าหนังนี้นะครับ ผมว่าเขาเขียนได้ดีนะครับ เขาเขียนตัวละครของ Peter Parker ออกมาโคตรดีเลย ผมโคตรชอบเลยเว้ย ซึ่งผมก็จะมาอธิบายนะครับ และวิเคราะห์ตัวละครของ Peter Parker นะครับในหนังเรื่องนี้นะอ่ะที่ผมพูดในทุกคลิปครับ philosophical belief ครับ หรือว่าความคิดของตัวละครครับ Peter Parker ในเรื่องนี้นะครับเขาคิดยังไงครับ ตัวละครของ Peter Parker นะครับในเรื่องนี้ครับเขาคิดว่าเฮ้ยตัวร้ายทุกคนเนี่ยสามารถกลับตัวกลับใจได้ ถ้าเราให้โอกาสเขาเว้ยซึ่งพอตัวละครของพีเตอร์เนี่ยมีความคิดแบบนี้นะครับมันเลยกลายเป็น want นะครับหรือความต้องการของตัวละครที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวละครวายร้ายต่างๆนะครับในเรื่องนะมันเลยกลายเป็น action นะครับหรือการกระทำของพีเตอร์ปาร์เกอร์นะครับที่เขาเนี่ยพยายามผลิตอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อช่วยเหลือตัวร้ายนะครับให้กลับกลายเป็นคนดีนะครับซึ่งสุดท้ายนะครับมันก็เจอกับ consequence ครับที่เขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนเหล่านี้ได้เว้ยสุดท้ายนะครับป้าเมย์เขาก็ถูกฆ่าตายครับซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ผมชอบเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับมันมี action การกระทำของตัวละครที่มาพร้อมกับผลที่ตามมาที่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวละครเว้ยมันทำให้ตัวละครของพีเตอร์เนี่ยมันมีมิติและทำให้ตัวละครเนี่ยโตขึ้นไปอีกเว้ยซึ่งผมชอบมากเลยอะเพราะว่ามันมี stake ด้วยมันมีการเดิมพันเว้ยคือถ้าเขาทำสิ่งนี้ไปอะและถ้าเขาทำพลาดอะมันก็จะมีผลที่ตามมาอย่างเช่นนะครับป้าเมย์ตายตอนจบของเรื่องเนี่ยมันก็มีที่เขาพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเข้ามหาลัยได้พยายามแก้ไขสิ่งที่เขาทำเนี่ยสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นครับสุดท้ายเขาก็สูญเสียคนที่เขารักไปเพื่อการที่เขาเนี่ยจะปกป้องคนที่เขารักเว้ยหนังเรื่องนี้นะครับโคตรดีเลยในการเขียนตัวละครของพีเตอร์พาร์เกอร์นะครับผมชื่นชมคนเขียนบทเลยก็โดยรวมนะครับหนังเรื่องนี้นะก็มีข้อเสียนะแต่สุดท้ายครับฉากแอคชั่นดีดูสนุกแม้ว่ามันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นเหตุผลของ Multiverse ผมว่ายังมีปัญหาอยู่แต่สุดท้ายครับการเขียนเนื้อเรื่องการเขียนตัวละครการทำฉากแอคชั่นการทำ CGI ผมยกนิ้วให้เลยอ่ะคือมันเป็นหนังที่เป็น the best นะครับของ MCU Phase 4 นะครับสำหรับผมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครนะครับคิดเห็นยังไงนะครับทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับทุกคนสามารถทิ้ง tier list ของตัวเองนะครับไว้ด้านล่างนะครับผมก็จะไปอ่านดูนะครับก็ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับทุกคนกดแชร์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ